เรื่องเล่าหลังใหม่หลังไมค์บันเทิงขอเสนอเฒ่าโหดพันธ์นรกภาค3ตอนที่4ที่นี่เป็นบ้านพักอยู่ค่อนข้างลับแต่ก็ไม่ได้ห่างจากผับแสงดาวสามารถใช้เส้นทางทางด้านหลังเดินทางเข้าผับได้ตลอดเวลาไอ้เครารู้ดีว่าช่วงสายๆแบบนี้ไอ้เด่นผู้เป็นเจ้านายกำลังหลับแต่มันได้รับอนุญาตล่วงหน้าแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้ถ้ามีอะไรด่วนสามารถปลุกได้ทันทีไอ้เด่นยังนอนอยู่ในห้องเมื่อถูกปลุกให้ตื่นขึ้นคนที่ออกมานอกห้องพร้อมกับไอ้เด่นก็คือหมวยขอบตาดำเหมือนมีแพนด้าคนนั้นนั่นเองตอนนี้เป็นอันแน่ชัดแล้วล่ะว่าหมวยยอมเป็นของไอ้เด่นซึ่งเด็กสาวทั่วๆไปที่แวะเวียนมาก็ต้องการแบบนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก พี่อีวานโทรเข้ามือถือของพี่ตั้งหลายสายผมตัดสินใจรับคุณอีวานให้เตรียมพื้นที่เอาไว้สำหรับเป็นลานจอดฮอไอ้เด่นทิ้งมือถือเอาไว้กับไอ้เคราเพื่อมีเรื่องด่วนเพราะเมื่อคืนมันแทบจะไม่ได้หลับฤทธิ์ยาที่เสพมากเข้าพอถึงจุดหนึ่งก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน ไอ้เด่นไม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นอะไรแต่จากคำตอบของมันนั้นจึงทำให้รู้ว่ามีความรับผิดชอบสุดยอดสมกับได้รับคัดเลือกให้กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนใหม่ของพื้นที่แห่งนี้กูเตรียมเอาไว้แล้วมาเมื่อไหร่ก็ลงจอดได้ทันที ออกครับ มีอะไรอีกไหม ศพที่ถูกฆ่าตายเมื่อคืนเป็นชุดแรกที่คุณอีวานส่งมาครับ ก็ตามนั้นแล้วเจอตัวไอ้แก่หรือเปล่า เจอแค่รถเจ็ดที่นั่งมันจริงเอาไปจอดทิ้งเอาไว้ครับส่วนตัวมันนั้นยังหาไม่เจอ ไม่ต้องไปหามันหรอกเดี๋ยวมันก็โผล่มาเองครับพี่ เสียงโครมครามดังออกมาจากภายในบ้านลักษณะเป็นสองชั้นที่นี่คือบ้านพักบริเวณเดียวกันกับปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ของไอ้ตีแม่บ้านวัยกลางคนรีบไปดูถึงกับยกมือทาบอกเพราะไอ้ตีกำลังฉุดร่างของผู้เป็นพ่อให้ลุกขึ้นแล้วลากไปที่ตู้ปลาสวยงามขนาดใหญ่กดหัวของคนเป็นพ่อลงไปในตู้ปลา อย่าค่ะขอร้องจะทำอะไรแก ไอ้ตีปล่อยมือจากศีรษะของผู้เป็นพ่อมันหันมาทางแม่บ้านท่าทางของมันเหมือนอารมณ์เสียไม่หายความโกรธแค้นราวกับมีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ขอหรือวะได้สิ แม่บ้านถูกไอ้ตีคว้าผมได้กระชากเข้าหาแล้วลากไปที่ตู้ปลาสวยงาม เสียงกรีดร้องของเธอน่าสงสารแต่ใครจะช่วยได้เพราะเรื่องแบบนี้มักเกิดขึ้นเป็นประจำแม่บ้านเองก็รู้ว่าสักวันจะต้องเกิดขึ้นกับตัวของเธอไอ้ตีกดหัวของแม่บ้านลงไปในตู้ปลา <laughs> <laughs> มันระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเมื่อเห็นอาการดิ้นรนเอาชีวิตรอดของเธอไอ้ตีดึงหัวของเธอให้โผล่มาหายใจบ้างก่อนจะกดลงไปอีกครั้งระหว่างนั้นเอง เลือดอาบหัวของไอ้ตีเพราะคนเป็นพ่อนั่นเองใช้แจกันใบหนึ่งที่คว้าติดมือมาได้ฟาดลงบนหัวของไอ้ตีสุดแรงเกิดแต่ไอ้ตียังเฉยเหมือนตอนนั้นเกิดอาการมึนงงไปชั่วขณะแม่บ้านลนลานหนีออกไปด้านนอกเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนอื่นไอ้ตีเพิ่งรู้สึกว่าหัวแตกเลือดอาบไปหน้าของมันสีหน้าของมันทะมึงทึงด้วยความโกรธไอ้ตีหันขวับก้าวเข้าไปหาผู้เป็นพ่อ ป้าเลือกที่จะเป็นแบบนี้เองนะ อย่าตีนี่ป้านะ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกแล้วมันถึงเวลาต้องกำจัด อย่าไอ้ตีท่าทางของผู้เป็นพ่อบาดกลัวตามสัญชาตญาณของมนุษย์ธรรมดานั่นแหละแต่มันก็สายเกินไปแล้วเพราะไอ้ตีเข้าไปคว้าตัวแล้วลากไปที่ตู้ปลาอีกครั้งอย่าไอ้ตีกดหัวของพ่อลงไปในตู้ปลาตอนแรกชายชราพยายามดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อให้สามารถโผล่ขึ้นมาหายใจได้แต่ก็อ่อนแรงลงอย่างรวดเร็วชายชรากำลังแย่ถ้าอีกนิดอาจจะถึงวาระสุดท้ายทันใดร่างใหญ่โตของใครคนหนึ่งผลุบผ่านประตูเข้ามาและพุ่งเข้าไปหาร่างของไอ้ตีมืออันใหญ่โตตะปบลงไปมือข้างที่กำลังกดหัวของชายชราลงไปในตู้ปลาไอ้ตีอุทานออกมาร่างของคนเป็นพ่อถูกปล่อยให้เป็นอิสระแกเซแล้วล้มลงแต่ยังไม่ได้หมดสติ โอ้ยมือกู มือกู คนที่กระทำกับไอ้ตีก็คือเฒ่าตุ้มก็เปลี่ยนจากมือของมันไปที่ต้นคอและขยับเข้าไปใกล้ตู้ปลาไอ้ตีพยายามดิ้นรนเฒ่าตุ้มกดหัวของมันลงไปในตู้ปลาบ้างด้วยความที่ไอ้ตีมันยังหนุ่มแน่นเรี่ยวแรงดิ้นรนจึงมากกว่าพ่อของมันหรือตัวแม่บ้านเฒ่าตุ้มปล่อยให้มันโงหัวขึ้นมานิดหน่อยแล้วกดลงไปอีกครั้งทำอยู่อย่างนั้นจนไอ้ตีอ่อนแรง ข้าขอเตือนถ้าเอ็งแตะต้องพ่อของเอ็งอีกครั้งเดียวข้าจะไม่ละเว้นอีกแล้วคนเราไม่ควรได้รับโอกาสหลายๆครั้งหรอกวะ เฒ่าตุ้มก้าวไปที่ร่างของเฒ่าแก่เจ้าของปั๊มน้ำมันทรุดร่างลงนั่ง ลุกขึ้นไหวไหม ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากถ้างั้นก็ไม่ยุ่งแล้วนะโอ๊ตระวัง เฒ่าแก่มองเห็นไอ้ตีที่อยู่ทางด้านหลังไปคว้าเหล็กแป๊บขนาดประมาณครึ่งนิ้วความยาวพอเหมาะมือไอ้ตีฟาดเหล็กแป๊บลงกลางหลังของเฒ่าตุ้มมันควรจะถึงหัวของแกแต่เอาเข้าจริงกลับไม่ถึงหนังหัวของแกด้วยซ้ำเหล็กแป๊บสะดุดกลางอากาศที่สะดุดก็เพราะมือของเฒ่าตุ้มคว้าไว้ได้นั่นเองเฒ่าแก่พ่อของไอ้ตีก็ตาค้างไม่คิดว่าเฒ่าตุ้มจะไวถึงขนาดนี้สำหรับไอ้ตีไม่ต้องพูดถึงมันพยายามจะแย่งเหล็กเฒ่าตุ้มขยับลุกขึ้น ไม่ตกใช่ไหมวะ ไอ้ตียอมปล่อยมือจากเหล็กหมุนร่างเข้าไปในห้องหนึ่งแล้วกลับออกมาพร้อมอาวุธปืนท่าทางของไอ้ตีมันไม่ยอมจบง่ายๆตายห่าซะเถอะมึง เฒ่าตุ้มไม่ได้รอให้กระสุนประทุขึ้นดอกเหล็กแป๊บในมือพุ่งเข้าหาไอ้ตีทั้งที่มันไม่ได้คมอะไรเลยแต่ เหล็กแป๊บทะลวงเข้าไปในร่างของไอ้ตีมันก้มลงมองม่านตาขยายเบิกกว้างปืนหลุดร่วงจากมือก่อนจะค่อยๆทรุดลงไปคนเป็นพ่อร้องเอะอะขอความช่วยเหลือและผวาเข้าไปหาลูกชายเฒ่าตุ้มถอนใจบางทีเรื่องนี้แกอาจจะเข้ามายุ่งเกินไปก็ได้เพราะเป็นเรื่องราวระหว่างพ่อกับลูกช่างเถอะยุ่งไปแล้วนี่เฒ่าตุ้มก้าวไม่ทันพ้นจากบริเวณหน้าบ้านชั้นสองของเถ้าแก่ปั๊มน้ำมันด้วยซ้ำชายฉกรรจ์ 5-6 คนก็กรูเข้ามาขวางทางเอาไว้แต่ละคนมีอาวุธในมือไม้เหล็กแป๊บและมีดเล่มยาวเฒ่าตุ้มชะงักท่าทางของแต่ละคนแม้จะเอาเรื่องแต่แกคิดว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแกหรอกแกไม่ได้อยากจะฆ่าใครพร่ำเพรื่อทุกครั้งของการลงมือมีเหตุผลรองรับเสมอไม่ได้ทำไปเพื่อรองรับอารมณ์ดิบเถื่อนของตัวเองแต่อย่างใด พวกเอ็งอย่ามาขวางทางข้าดีกว่าจะพากันตายเปล่าๆนี่ข้าไม่ได้ขู่ เฒ่าตุ้มเอ่ยเสียงเรียบพวกมันมองหน้ากันเพียงนิดเดียวหลังจากนั้นพวกมันก็เลือกที่จะลงมือแบบไม่ได้หวั่นเกรงต่อเฒ่าตุ้มแต่อย่างใดอาจจะยังไม่เคยได้ต่อสู้หรือได้เห็นความร้ายกาจของเฒ่าตุ้มมาก่อนก็เป็นได้ก็แค่เรื่องเล่ากล่าวขานเป็นตำนานต่อๆกันเท่านั้น เล่นมันให้หมอบ คนแรกที่ปรีเข้ามาหาพร้อมกับไม้หน้าสามในมือ ไม้นั้นฟาดลงมาด้วยความรวดเร็วและแรงแต่กลับสะดุดอยู่กลางอากาศเพราะมือของเฒ่าตุ้มตะปบเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วเร็วยิ่งกว่ากระพริบตาด้วยซ้ำเฒ่าตุ้มถีบยันออกไปไม้หลุดมาอยู่ในมือของแกสองคนปรีเข้ามาช่วยมีดเล่มยาวที่เหวี่ยงฉับเข้าหาร่างของเฒ่าตุ้มแกเอาไม้หน้าสามในมือรับแล้วตีกระแทกจนมีดหลุดออกจากมือไปอีกคน เตียงของเฒ่าตุ้มว่องไวไม่ต่างจากอวัยวะอื่นในร่างกายของแกใครที่ปรีเข้ามาหาในรัศมีจะถูกดันออกไปจนล้มหัวทิ่มมีดไม้เหล็กแป๊บที่พยายามฟาดเข้าหาเฒ่าตุ้มในลักษณะต่างๆก็ถูกโต้ตอบกลับอย่างรวดเร็วแต่เฒ่าตุ้มยังไม่ได้เอาถึงตายใช้ระยะเวลาในการลงมือไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำก็ไม่มีใครกล้าขวางทางเวลานั้นรถฉุกเฉินแล่นเข้ามาภายในปั๊มน้ำมันสถานการณ์ดูวุ่นวายร่างของไอ้ตีที่ยังมีเหล็กแป๊บปักคาอยู่ถูกหามออกมาจากบ้านพักมันแน่นิ่งไปแล้วอาจจะไม่รอดแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพามันขึ้นรถฉุกเฉินตามหน้าที่ถ้าตุ้มอาศัยช่วงเวลาฉุกละหุกวุ่นวายตอนนั้นคิดจะปลีกตัวออกไปให้พ้นจากปั๊มน้ำมันเสียก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จงใจบีบให้เฒ่าตุ้มยังอยู่ตรงนั้นตำรวจในพื้นที่เข้ามาถึงจุดเกิดเหตุค่อนข้างรวดเร็วกว่าทุกครั้งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกอยู่ไม่ใช่น้อยในพื้นที่ที่เกิดเหตุเข่นฆ่านับตั้งแต่ไอเด่นก้าวขึ้นมาเป็นใหญ่มีคนเฒ่าคนแก่ถูกมือดีสังหารทิ้งไปรายแล้วรายเล่าคดียังไม่เคยคืบหน้าว่ากันว่าไม่เคยจับใครได้สักรายเดียวการตายจะยังคงมีต่อไปเพราะความแค้นของไอเด่นที่ปักอยู่ในใจกับคนแก่อย่างเฒ่าตุ้มเป็นผู้ฆ่าพ่อของมันการปรากฏตัวอีกครั้งของเฒ่าตุ้มอาจจะทำให้พื้นที่ดูรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแน่นอนที่สุดว่าสะเทือนไปถึงตำรวจที่ต้องรับผิดชอบพิทักษ์ให้เป็นไปตามกฎหมายที่นี่ไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนแต่นั่นมันก็แค่หลักการจริงๆมันป่าเถื่อนบนความเจริญ เฒ่าตุ้มยังไม่อยากเผชิญหน้ากับตำรวจนักโดยเฉพาะตำรวจเล็กๆที่จำใจต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คนอย่างแกเมื่อลงมือก็ไม่เคยยั้งเสียด้วย เฒ่าตุ้มถูกจับแล้วยกมือขึ้นหัวหน้าชุดจับกุมขอบตาทำเป็นหมีแพนด้าประกาศเสียงลั่นตำรวจกำลังตัดสินใจใช้อุปกรณ์ควบคุมตัวเช่นไม้งามเฒ่าตุ้มมองอย่างขัดใจ มือข้างไหน สองข้างยกขึ้นสูงๆแล้วคุกเข่าลง ตำรวจเริ่มได้ใจเมื่อเฒ่าตุ้มสงบลงกว่าเดิมไม่ได้มีท่าทีว่าจะต่อสู้อย่างไร นอนลงไป เอาให้แน่จะให้นั่งให้นอนให้ยกมือค่อยๆพูดทีละคนไม่ต้องรีบเดี๋ยวเว้ยข้าทำตามไม่ถูก ถ้าตุ้มโพลงขึ้นเอามือขึ้น แล้วไงต่อ คุกเข่าลง ไม่ดีกว่าเฒ่าตุ้มตอบหน้าตาเฉย ข้าหัวเข่าไม่ดีเลิกแทะเข่ามานานแล้ว แต่เฒ่าทำตามที่สั่งดีกว่าถ้าไม่อยากมีปัญหา เอาล่ะเอาเป็นว่าข้าได้ยินหมดนั่นแหละไอ้ที่ข้าไม่ทำตามไม่ได้หมายความว่าข้าหูตึงแต่มันหมายความว่าข้าไม่ทำ เฮ้ยหยุดคราวนี้ตำรวจใช้ปืนพกเล็งเข้าหาเฒ่าตุ้มรู้ดีว่าถ้าจะทำอะไรลงไปในเวลานี้ล้วนเป็นการเสียเปรียบไม่ใช่เวลาที่จะต้องทำแบบนั้นแกต้องหนีหนีเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเมื่อใดที่ลงมือไปแล้วอาจจะยังไม่อยู่การฆ่าตำรวจกลางวันแสกๆต่อหน้าประชาชีย่อมไม่ใช่เรื่องฉลาดเอาเสียเลยเฒ่าตุ้มตัดสินใจถอยเฮ้ยอย่าหนีนะเฒ่าตุ้มหมุนร่างวิ่งย้อนกลับไปทางด้านหลังที่เป็นพื้นที่บ้านสองชั้นของไอ้ตีพื้นที่สองข้างยังมีกล่องไม้แบบก่อสร้างต่างๆบังเอาไว้ระเกะระกะกำแพงก็ไม่ได้สูงมากนักไม่ได้เหลือบากกว่าแรงของแกร่างสูงใหญ่ของเฒ่าตุ้มเคลื่อนไหวปราดเปรียวราวกับหนุ่มๆหรืออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำเฒ่าตุ้มหย่อนร่างลงจากกำแพงทางด้านหลังเท้าแตะพื้นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็โฉบเข้ามาจอดเป็นชายฉกรรจ์ใส่เสื้อวินสีส้ม หลงขึ้นรถเพราะต้องการหลบหนีทำให้เฒ่าตุ้มยอมรับความช่วยเหลือ ลุงจะไปไหนถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวผมไปส่งที่โรงแรม ทำไมต้องไปที่นั่นวะเฒ่าตุ้มถามแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ ลุงโกก็อยากเจอตัว คนขับวินพาลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยเพื่อหลีกเลี่ยงการพบเห็นจนกระทั่งถึงโรงแรมที่คุ้นเคยของเฒ่าตุ้มแม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ไม่สู้ดีนักก็ตามมันได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เอี่ยมจนเฒ่าตุ้มไม่อยากจะก้าวเข้าไปเพราะเกรงว่าทุกครั้งที่แกเข้าไปยุ่งกับใครจะนำหายนะมาให้กับคนและสถานที่แห่งนั้นแต่ตอนนี้ดูมันจะไม่มีทางเลือกเพราะลุงโกยืนมองอยู่พอเห็นว่าวินมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาแกก็ปราดเข้ามาหา โอ้โห คุณดูดีจนไม่อยากจะเชื่อสายตาคุณไปทำอะไรมา ผมขอตัวได้ไหม ไม่ได้ครับอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วผมรอคอยว่าเมื่อไรคุณจะมาเยี่ยมผมสักทีมีเรื่องจะต้องใช้บริการคุณอยู่เหมือนกันตามผมมา แล้วเฒ่าตุ้มหันไปมองวินมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งขี่จากไป ไม่ต้องห่วงหรอกครับไว้ใจได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตามผมก็ไปข้างในดีกว่า เรื่องราวเมื่อ7 เดือนที่แล้วทั้งโรงแรมรวมทั้งรีสอร์ทอันเป็นจุดประจันบานได้รับการเยียวยาจนสามารถปรับปรุงขึ้นมาใหม่ได้ในเวลาอันรวดเร็วคนที่จ่ายทั้งหมดก็คืออารัน ที่นี่ก็เป็นของคุณอารันไปแล้วแต่ของเดิมตัดสินใจขายต่อ ลุงโกอธิบาย ผมก็ได้คุณอารันนั่นแหละช่วยเหลือจนกลับมาเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาใหม่ไม่งั้นก็คงตายไปแล้วความจริงผมไม่ควรจะกลับมาที่นี่ ทำไมคิดแบบนั้นล่ะครับคุณกลับมาถูกต้องแล้ว ผมไม่ควรมาปรากฏตัวที่นี่เองแต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างโดนใจมันมีคนยังผูกใจเจ็บผมจนต้องไปลงกับคนอื่นนี่ถือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากผมเอง จะคิดแบบนั้นเลยครับต่อให้คุณไม่มาที่นี่มันก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะมีคนต้องการเปลี่ยนตั้งแต่แรก ไอเด่นมีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแน่แค่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ผมก็คิดเหมือนกันเพราะมันโตเร็วมากตอนนี้เป็นกระแสในหมู่วัยรุ่นคนรุ่นใหม่เอาตัวไปสวามิภักดิ์เป็นหมารับใช้มันลืมพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านหมด ผมต้องขอตัวก่อน คุณตุ้มพักที่นี่ก่อนดีกว่าครับปลอดภัยสุดผมจะได้แจ้งให้คนของคุณอรันรู้ด้วยเขาเอาคนมาทิ้งไว้ที่นี่คนหนึ่งคอยตามข่าวของคุณ จริงหรือครับครับแต่ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรกับคุณนะแค่ตามข่าวเพื่อจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง ลุงโกเป็นระยะนิดหนึ่งก็เล่าต่อว่าเป็นคนที่พามาส่งนั่นแหละครับคนของอารัน ถ้าตุ้มนึกซาบซึ้งในน้ำใจของอารันสรุปว่าแกยังเป็นหนี้บุญคุณของคนคนนี้อีกเยอะทีเดียวถึงตายก็ใช้ไม่หมดอารันให้ความช่วยเหลือแกโดยไม่หวังผลอะไรแม้กระทั่งจะใช้งานแกเขาก็ไม่ทำจอมปล่อยให้แกจากมาโดยไม่รั้งเอาไว้ จริงสิไอ้จีเจ้าของปั๊มน้ำมันนั่นมันก็มีปัญหากับพ่อแนวคิดของมันน่าจะเหมือนไอ้เด่นนั่นแหละ เรื่องนี้ผมไม่รู้รู้แค่ว่ามันเคยตบพ่อของมันก็เลยแวะเข้าไปเยี่ยมมันสักหน่อยจึงได้เกิดเรื่องขึ้นมาอีก ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ อาจจะไม่ฟื้นเท่าตุ้มตอบ ถ้างั้นคุณก็ทำดีแล้วล่ะครับพ่อมันจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติสักทีลุงโกก็ยังเห็นด้วยกับสิ่งที่เท่าตุ้มทำแกไม่อยากรบกวนเท่าตุ้มมากจึงตัดบท คุณตุ้มพักเถอะห้องนี้เป็นของคุณ ก็ได้ผมขอหลับสักตื่นเพราะหลังจากนี้ไม่รู้จะได้หลับนอนเต็มตาอีกหรือเปล่าเชิญครับตามสบาย ไอเด่นรู้ข่าวของไอ้ตีก็หลังจากเกิดเหตุไปแล้วหลายชั่วโมงตอนที่มันเข้ามาในผับตรวจตราความเรียบร้อยเพราะเดี๋ยวก็ค่ำมืดมาเยือนไอเด่นเป็นคนรุ่นใหม่มันฉลาดในการใช้คนอยู่ไม่น้อยจึงทำให้ผับแสงดาวเกิดได้อย่างที่ตั้งใจ พี่เด่นมีข่าวพี่ตีปั๊มน้ำมัน ทำไมวะเห็นว่าไอ้แก่นั่นไปมีเรื่อง หนักเลยครับหมอยื้อไว้ไม่ได้ขาดใจตายที่โรงพยาบาลไอเด่นถึงกับตื่นเพริด อะไรวะทำไมถึงรุนแรงขนาดนั้น เมื่อสายวันนี้เห็นว่าไอ้แก่นั้นบุกเข้าไปถึงบ้านไปเจอตอนที่พี่ตีกำลังเล่นงานพ่อของตัวเอง เข้าใจแล้วกูเชื่อว่ามันจะต้องบุกเข้ามาหากูต้องเตรียมรับมือเอาไว้อีกอย่างคุณอีวานอาจจะมาจริงๆลานจอดฮอก็พร้อมอยู่แล้วครับ ตอนนี้คงต้องอยู่เฉยๆก่อนรอคุณอีวานจะเอายังไง ครับพี่ เรื่องที่เฒ่าตุ้มทำบางครั้งก็ไม่ได้เป็นอย่างที่แกคิดเท่าไหร่นักเพราะในเวลาบ่ายของวันนี้คนที่มาพบไอเด่นถึงผับกลับกลายเป็นเฒ่าแก่ผู้เป็นพ่อของไอตีนั่นเองแกชื่อทรงเกียรติหรือเฒ่าแก่สงความจริงสภาพของเฒ่าแก่สงแม้แต่เดินก็ยังต้องใช้ไม้เท้าช่วยนับตั้งแต่ยกกิจการให้ไอตีดูแลตัวแกเองก็ถูกกระทำมาโดยตลอดแต่วันนี้เมื่อไอตีถูกเหล็กแป๊บปักเข้าไปในร่างกายจนทนพิษบาดแผลไม่ไหวแกกลับคับแค้นการกระทำของเฒ่าตุ้ม ผมเสียใจด้วยนะครับไอเด่นเอ่ยขึ้นหลังให้คนเชิญเฒ่าแก่สงเข้ามาภายในห้อง VIP ของมัน ได้ยินว่าไอ้ตีชอบมาที่นี่ ใช่ครับเวลาเครียดๆมันก็มาที่นี่ ป้าขอร้องอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ได้ครับไอ้ตีก็คือเพื่อนของผมคนหนึ่งเฒ่าแก่ควักเงินปึกหนึ่งบังตรงหน้าไอ้เด่น ช่วยฆ่าไอ้แก่นั่นได้ไหม ป้าพูดจริงมันฆ่าลูกชายคนเดียวของป้า ผมคิดว่าป้าอยากให้เป็นแบบนั้น ไม่เลยนี่มาเรื่องภายในครอบครัวไอเด่นได้ยินแบบนั้นก็อึ้งแต่สุดท้ายมันก็หัวเราะเลื่อนเงินปึกหนึ่งนั้นคืนให้เฒ่าแก่ทรง <laughs> ถึงป๋าไม่ขอร้องผม ผมก็ฆ่ามันอยู่แล้วครับป๋าแน่ใจนะว่าป๋าอยากจะให้เป็นแบบนี้จริงๆแน่ใจสิป๋าไม่ได้ต้องการเห็นไอ้ตีตายเมื่อไรป๋าปูนนี้แล้วถึงยังไงก็ต้องตายก่อนลูกชายแต่ไอ้แก่นั่นมันมาเปลี่ยนสถานการณ์ป๋ายอมไม่ได้ <laughs> เอาเถอะป๋ากลับไปก่อนเรื่องนี้ผมเตรียมลงมืออยู่แล้ว ขอบใจนะป๋าจะรอข่าวเฒ่าแก่ทรงกลับไปแล้วไอ้เด่นระเบิดเสียงหัวเราะออกมาไม่หาย <laughs> ขำอะไรครับพี่ <laughs> กูขำไอ้แก่ตุ้มมันคงคิดว่าสิ่งที่มันทำมันได้ช่วยคนอย่างเฒ่าแก่สงแต่ถ้าเฒ่าแก่สงกลับไม่ได้คิดแบบนั้นกูตลกตรงนี้ว่ะ <laughs> ลูกน้องพลอยหัวเราะแห้งๆตามทั้งๆที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเลย แสงสีเริ่มสาดสว่างหลังท้องฟ้าหม่นหมดแสงของบันมาดาตีปกคลุมแทนผับแสงดาวกำลังจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งกาดของไอเด่นประจำการอยู่ตามจุดต่างๆเพื่อรองรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นไอเด่นคาดการไม่ผิดเท่าไหร่นักที่นี่ก็ยังคงคึกคักนับตั้งแต่เริ่มเปิดไม่มีใครเกรงกลัวว่าจะมีเหตุการณ์เลวร้ายอะไรเกิดขึ้นโลกเป็นของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงที่นี่มีทุกอย่างให้บริการเหมือนเดิมคือศูนย์รวมแห่งความบันเทิงที่ไม่มีใครหน้าไหนเข้ามาตรวจในเมื่อผู้ที่รักษากฎได้สวาปามรายวันและรายเดือนตามลำดับชั้นที่อิ่มหมีปลีมันไอเด่นดูตื่นตัวเป็นพิเศษมันไม่ได้กลัวการมาของเฒ่าตุ้มแม้แต่นิดเดียวที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะลูกพี่ของมันกำลังจะมาแท้ที่จริงแล้วไอเด่นก็เหมือนหมามีปลอกคอนั่นแหละปล่อยให้เก่งเพียงลำพังก็ไปไม่ได้สุดมันอาจจะมีความโหดเหี้ยมสดใหม่แบบคนรุ่นใหม่แต่ความสามารถยังไม่ถึงเทียบชั้นกับเฒ่าตุ้มไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเมื่อได้รับคำสั่งให้รอมันก็จะปักหลักรอพร้อมกับสมุนติดอาวุธที่รวมๆกันแล้วเป็นร้อยชีวิตงานนี้ไม่เกี่ยวกับตำรวจตำรวจได้รับคำสั่งให้อยู่ห่างๆเข้าไว้พวกมันจะจัดการด้วยตัวเอง อีกด้านเวลาเดียวกันลุงโกเห็นว่าค่ำแล้วตัดสินใจไปปลุกเฒ่าตุ้มที่ห้องแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่านั่นหมายความว่าเฒ่าตุ้มแอบออกไปจากโรงแรมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ บัดจะเลี้ยงข้าวสักหน่อย แกพึมพำอย่างนึกเสียดายเวลานี้คนที่ผู้ดูแลโรงแรมต้องการเลี้ยงข้าวกำลังสำรวจพื้นที่รอบๆผับแสงดาวเฒ่าตุ้มเหมือนกำลังคิดการใหญ่แกคงปล่อยเอาไว้ไม่ได้เพราะการสำรวจจึงได้เห็นอะไรดีๆมีพื้นที่หนึ่งถูกกันเอาไว้มันเป็นสนามจอดเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้มีใครบอกหรอกแต่แกรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นจริงก็หมายความว่าพวกมันเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดเช่นกันงานนี้เฒ่าตุ้มไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องรอดตายหรอกเพราะชีวิตของแกมันเลยจุดตายมาตั้งนานแล้วแกตั้งใจจะฆ่าไอ้เด่นและสมุนระดับหัวหัวส่วนคนอื่นๆนั้นถ้ามีใครพร้อมจะตายแทนไอ้เด่นแกก็จะสงเคราะห์ให้เฒ่าตุ้มมีความเชื่อว่าเมื่อระดับหัวแถวถูกทำลายซะไอ้คนอื่นๆที่คิดจะเจริญรอยตามก็คงน้อยลงที่นี่ควรจะกลับมาเป็นปกติสุขอีกครั้งในวันที่แกไม่อยู่แท้ที่จริงแล้วมีขบวนรถตู้3ทีมกำลังเดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างเร่งรีบแต่ละคันมีคนอยู่ในนั้น7คนรวมทั้งคนขับทั้งหมดคือคนของอีวานอีวานยังไม่ได้เดินทางเข้ามาในขบวนรถแต่จะมาสมทบภายหลังโดยเฮลิคอปเตอร์เอกชน5ที่นั่งซึ่งเป็นเครื่องส่วนตัวของอีวานนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้อีวานไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเดินทางคืนนี้ไม่น่าจะปกติเสียแล้วเมื่อรถตู้ทั้ง3คันแล่นเข้ามาจอดคนกลุ่มนั้นก็ก้าวเข้ามาข้างในเพื่อพบกับไอเด่นภายในห้อง VIP ที่อยู่ทางด้านในของผับไอเด่นที่วางก้ามเป็นระดับเจ้าพ่อคนใหม่มองเห็นคนกลุ่มนี้ก็รีบผวาเข้ามาต้อนรับ คุณอีวานไม่มาหรือครับ จะมาทีหลังไอ้หน้าโหดคนหนึ่งให้คำตอบก่อนย้อนถาม รู้ที่อยู่ไอ้แก่นั่นหรือยัง อาจารย์ครับแต่เชื่อว่ามันจะมาหาผมตอนไหน ไอเด่นอึกอักใช่แล้วล่ะสำหรับมันแล้วเทียบไม่ได้เลยกับคนกลุ่มนี้เหมือนคนละระดับคนพวกนี้ผ่านงานได้ร้ายมามากกว่าช่างเถอะไอ้หน้าโหดโบกมือปรามไม่ให้ไอเด่นพูดต่อ พวกกูจะเร่งให้มันออกมาเอง ครับพี่พวกพี่มาเหนื่อยๆผมให้คนเตรียมที่พักเอาไว้ให้แล้ว ไม่จำเป็นต้องพักหรอกไอเด่นพวกกูมาทำงานปิดจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดพวกกูจะเริ่มงานเดี๋ยวนี้เลย ยังไงครับพี่สั่งการทั้งหมดของมึงคุมพื้นที่โดยรอบนอกปิดผับขังพวกที่มาเที่ยวทั้งหมด เพื่ออะไรครับทำตามที่กูสั่ง ไอ้หน้าโหดตวาดเดี๋ยวนี้หรือครับ ทักท้าอะไรอีกแล้วถ้ามึงเชื่อว่าไอ้แก่นั่นกำลังจะเข้ามาเล่นงานมึงกูจะเป็นคนเร่งให้มันมาเร็วกว่าเดิม แต่ว่าเด็กๆพวกนั้นเป็นลูกค้าผับผมนะครับผมเกรงว่าไอ้หน้าโหดไม่พูดอะไรอีกแต่กระตุกปืนพกออกมาเหมือนส่งสัญญาณนั่นแหละจึงทำให้ไอเด่นต้องรีบปฏิบัติตามคำสั่งตอนนี้มันรู้สถานะตัวเองแล้วละว่าเป็นแค่ระดับลูกกระจอกปลายแถวเท่านั้น ไม่นานนักวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกำลังขี่วนตามหาเฒ่าตุ้มเพราะว่ามีเรื่องด่วนที่จำเป็นต้องบอกให้แกรู้ในที่สุดก็เห็นเฒ่าตุ้มกำลังเดินดุ่มๆอยู่ไม่ห่างจากผับแสงดาว ลุงเฒ่าตุ้มชะงักหันไปมองแกจำได้ว่าเป็นใคร เอ็งมีอะไรหน้าตาตื่นมาจอ มีลุงคงรู้แล้วนะว่าผมเป็นคนของนายผมหมายถึงคุณอรัญ ลุงโกบอกแล้วเฒ่าตุ้มพยักหน้าแล้วมีอะไร ผมติดต่อนายแต่เบอร์นั้นนายไม่ได้รับตอนหลังจึงรู้ว่านายถูกจับตัวไปพร้อมกับลูกเมียฝีมือของใครผมไม่ทราบแต่คิดว่าอาจจะเกี่ยวกับลุง เฒ่าตุ้มพยักหน้าช้าๆข้าพอจะเข้าใจเพราะข้าทำให้คนดีๆอย่างคุณอรัญต้องมาพลอยเดือดร้อนไปด้วย ตอนนี้มีข่าวร้ายแต่ข่าวด่วนกว่านั้นอีกลุง อะไรอีกวะ ผมเพิ่งไปที่ผับมาเจอคนแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งเข้ามาหลังจากนั้นผับถูกปิดนักเที่ยวรวมครึ่งร้อยอยู่ในนั้นกำลังมีปัญหาตำรวจหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกครับผมว่าลุงรีบไปดูเถอะมันทำไมยังไงก็ไม่รู้ ผมจะประเมินอีกทีถ้าช่วยได้ผมจะลุยทีหลังเฒ่าตุ้มไม่ได้เชื่อคนง่ายหรอกแต่สังหรณ์ใจของแกเองก็ไม่ค่อยพลาดสักเท่าไหร่นัก กลุ่มเด็กหนุ่มเด็กสาวภายในผับถูกต้อนไปรวมตัวกันความสนุกสนานก่อนหน้านี้ยุติลงอย่างสิ้นเชิงมีบางคนเริ่มร้องไห้บางคนที่ไม่ได้เสพยามากนักเริ่มได้สติสำนึกชั่วดีกลับคืนมากลุ่มคนใหม่ที่ติดอาวุธทุกคนทำให้ไม่มีใครกล้าเอะอะโวยวายหรือพยายามจะหลบหนีไม่มีใครรู้หรอกว่าเหตุการณ์กำลังจะดำเนินไปอย่างไรรู้แค่ว่าชีวิตนับจากนี้เป็นต้นไปตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน เวลาขณะนี้ต้องเรียกว่าเพิ่งจะหัวค่ำเท่านั้นยังมีเวลาอีกยาวนานแต่ในที่สุดก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งตัดสินใจถาม พี่ครับทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยครับไอ้หน้าโหดหันกลับไปมองมุมปากของมันกระตุกนิดหนึ่ง มึงว่าไงเนาะ ผมถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ มึงมีปัญหา ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครแต่ผมอยากมาเที่ยวสนุกไอ้หน้าโหดกวักมือเรียก กูจะปล่อยมึงไปก็ได้ แต่จริงหรือพี่เด็กหนุ่มคนนั้นลุกขึ้นก้าวเข้ามาหาไอ้หน้าโหดทันใดนั้นไอ้หน้าโหดก็กระตุกปืนพกออกมาจ่อเข้าที่หน้าท้องของเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก้มหน้ามองท้องตัวเองก่อนจะค่อยๆทรุดลงไปกองกับพื้นไอ้หน้าโหดก้าวเข้าไปใกล้จ่อปืนเข้าที่หัว เด็กหนุ่มเคราะห์ร้ายสะดุ้งเฮือกเป็นสัญญาณสุดท้ายท่ามกลางอาการตกตะลึงของเด็กหนุ่มสาวที่มองเห็นเหตุการณ์ มีใครอยากจะมีปัญหาอีกไหมวะคราวนี้เงียบกริบเด็กสาวหลายคนร้องไห้กระซิกเนื้อตัวสั่นเทาด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึงเวลานี้ความผิดถูกชั่วดีดูเหมือนจะกลับคืนมาไม่มีใครอยากจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในระหว่างนั้นเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ดังแทรกเข้ามา นายมาแล้วออกไปรับนายหน่อยเว้ยไอเด่นลานจอดฮออยู่ตรงไหนมึงนำไปเลย ได้ครับพี่เสียงของไอเด่นเวลานี้กลายเป็นลูกกระจอกปลายแถวไปแล้วพวกมันเหลือคนทิ้งเอาไว้ไม่กี่คนเพราะภายในตัวอาคารไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงการยิงเด็กหนุ่มคนหนึ่งทิ้งก็เพียงพอที่จะกดหัวคนที่เหลือไม่ให้คิดหนีในจังหวะนั้นเฒ่าตุ้มเบียดตัวแทรกผ่านประตูเหล็กด้านข้างมันไม่ใช่จุดที่น่าสนใจของผับเลยแม้แต่น้อยเมื่อสามารถเข้ามาภายในตัวอาคารได้สำเร็จไม่มีช่วงเวลาใดเหมาะสมเท่ากับเวลานี้อีกแล้วเฒ่าตุ้มสูดลมเข้าปอดมองเห็นเป้าหมายมี3คนต้องจัดการให้เร็วที่สุดเฒ่าตุ้มกระตุกขวานออกมาถือทั้งสองมือถ้ามีพวกมันอยู่ในตัวอาคารเพียง3คนก็จัดการไม่ยากนักหรอกแววตาของเฒ่าตุ้มมีประกายแต่มันคือประกายแห่งความเด็ดขาดเมื่อมีเรื่องต้องจัดการก็ต้องรีบทำให้เรียบร้อยคืนชักช้าไม่ต้องคาดหวังว่าจะช่วยเหลือใครได้แม้แต่คนเดียวร่างใหญ่โตของเฒ่าตุ้มเลื่อนเข้าหาเป้าหมาย โอ้ยไอ้ลูกหมา เฒ่าตุ้มส่งเสียงทักทายไอ้สามคนนั้นหันขวับวินาทีนั้นลูกขวานถูกเบี่ยงออกไปด้วยมือทั้งสองข้างแม่นหรือไม่แม่นไม่รู้ล่ะเพียงแค่รู้ว่าลูกขวานทั้งสองเล่มทะยานแหวกอากาศไปอย่างรวดเร็ว ลูกขวานปักเข้ากลางแสกหน้าของคนทั้งสองเฒ่าตุ้มยังมีเวลากระตุกขวานอีกเล่มและเบี่ยงเข้าใส่อีกคนที่เหลือซึ่งเกิดอาการเบลออ้าปากค้าง เหมือนผีจับยัดปักจมมิดเข้าแสกหน้าอย่างแม่นยำจึงกลายเป็นว่าทั้งสามคนล้มลงไปเกือบพร้อมๆกันมีการชักกระตุกอีกเล็กน้อย พวกเอ็งเข้าไปหลบในห้องนู้นจำเอาไว้อย่าพยายามหนีออกไปจนกว่าข้าจะจัดการทุกอย่างเรียบร้อย โอ้หมอบไปต่ำๆเข้าไว้ถ้ายังไม่อยากตาย ลุงคือลุงตุ้มใช่ไหมคะดีที่เอ็งจำได้ถ้าเอ็งทักว่าข้าเหมือนหุ่นเสร็จแล้วก็ข้าจะเฉาะหัวเอ็ง เฒ่าตุ้มเก็บขวานกลับเข้าที่ได้ปืนมาอีกหลายกระบอกจากศพสามคนนั่นแกออกไปทางประตูด้านข้างอีกครั้งเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ก็ยังคงดังสะเทือนเฒ่าตุ้มออกจากตัวอาคารอย่างรวดเร็วลานจอดฮออยู่ค่อนข้างห่างออกไปที่ไอเด่นไม่เลือกใช้บริเวณลานจอดรถด้านหน้าผับอาจจะเป็นเพราะไม่สะดวกเนื่องจากมีรถยนต์จอดอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองไอเด่นอาจจะคำนึงถึงความปลอดภัยเพราะจุดที่มันทำเอาไว้สำหรับฮอลงจอดมันก็วางกำลังการ์ดของมันคุ้มครองเต็มที่เวลานี้ฮอบินวนลดระดับต่ำลงมามันคือฮอเอกชนแบบ5ที่นั่งรวมนักบินเมื่อแตะพื้นจนนิ่งสมุนของอีวานเป็นมือคุ้มกันออกมาก่อนหลังจากนั้นจึงเป็นอีวานมองปราดเดียวก็เห็นชัดว่าอำนาจบารมีของอีวานระดับไหนอีวานก้าวอาดอาดตามมาด้วยสมุนทั้ง3คนนักบินยังอยู่ในฮอเครื่องยังทำงานใบพัดยังหมุนพลันมีอะไรบางอย่างทะยานตัดผ่านหน้ากระจกฮอและปักจึกเข้าที่กลางแสกหน้าของนักบินมันจมมิดด้วยความที่นักบินยังไม่ทันได้ดับเครื่องในทันทีและยังอยู่ในลักษณะพร้อมบินการตายอย่างฉุกเฉินจึงส่งผลถึงกับการบังคับเครื่องจู่ๆเครื่องก็ยกตัวขึ้นลูกขวานอีกเล่มที่เบี่ยงเข้าใส่จุดสำคัญในระหว่างที่ฮอยกตัวขึ้นอีวานกับสมุนหันกลับไปมองอ้าปากค้างตั้งแต่ฮอยกตัวขึ้นอย่างผิดปกติแล้วล่ะ อะไรวะนั่นอีวานหลุดปากอุทานออกมาไม่ทันจะขาดคำดีด้วยซ้ำประกายไฟแลบอากาศยานปีกหมุนที่กำลังไร้ผู้ควบคุมก็กลายเป็นหายนะ
ราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ